เมื่อเช้านี้ครับเราก็เดินออกมาจากโรงแรม
ประมาณ 6 โมง
อีเดน เราก็ออกมาจากอีเดนการ์เด้นนะครับทดลองเดินสำรวจเมืองในโฮจิมินห์ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างตอนเช้าๆก็คือวันจันทร์ เราเดินไปปุ๊บเราก็เจอป้ายรถเมล์ ป้ายรถเมล์เวียดนามเป็นไงบ้างต่างจากกรุงเทพยังไงครับกุ้ง
นะป้ายรถเมล์เวียดนามเนี่ยเขาจะบอกรายละเอียดได้ครบถ้วนเลยว่าแต่ละสายเนี่ยต้นสายระหว่างทางปลายสายเนี่ยเขาไปที่ไหนแล้วเขาจะบอกตัวเลขกำกับชัดเจนป้ายข้างบนเนี่ยจะเป็นบอกความละเอียดของแต่ละสายว่าไปไหนบ้างส่วนข้างล่างเนี่ยเขาจะเป็นตัวใหญ่ขึ้นอาจจะเป็นแบบว่าย่อแล้วเขาจะบอกว่าระยะทางเนี่ยเขามีกี่กิโล แล้วก็มีจำนวนคันประมาณเท่าไหร่ ซึ่งตรงเนี้ยป้ายรถเมล์ไทยเนี่ยยังไม่ได้มีรายละเอียดเยอะถึงขนาดนี้ โดยส่วนตัวแล้วค่อนข้างชื่นชอบป้ายรถเมล์ของเวียดนามมาก
เดินข้ามถนนไปทางฝั่งตรงข้ามมันก็จะมีสวนสาธารณะ ซึ่งสวนสาธารณะของเวียดนามเนี่ยเท่าที่เรามาสังเกตดูในโฮจิมินห์นี่ก็คือมันมีอยู่เหมือนมันจะมีสวนสาธารณะแบบกระจายกระจายอยู่ตามเมืองเต็มไปหมดเลยอย่างวันนี้เราก็ทดลองเข้าไปในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับที่พักเรานะครับ ก็เจอคนกำลังออกกำลังกายอ่ะสังเกตอย่างหนึ่งก็คือในสวนสาธารณะก็คือ ด้วยความที่มันมีคนอยู่เยอะมันก็ไม่ได้ว่าสะอาดไป 100% นะ มันก็มีขยะมีอะไรอยู่ตาม พื้นตามอะไรก็เหมือนกรุงเทพเหมือนกัน แต่ว่าเราก็จะเห็นมีคนทำความสะอาดมาทำความสะอาดกวาดกันเต็มไปหมดเหมือนกันเขาก็จะเหมือนกันว่าขยะเยอะขนาดนี้กว่าจะกวาดเสร็จก็ต้องใช้เวลาขนาดไหน ผมเห็นเขากวาดมาเป็นกองกองกองแล้วเดี๋ยวก็มีคนมาคอยเก็บอีกทีนึงอะไรเงี้ย
คือที่น่าสังเกตคืออย่างถ้าของกรุงเทพเนี่ยคนจะแน่นในช่วงเสาร์อาทิตย์ช่วงเช้าแต่ช่วงวันธรรมดาเนี่ยคนไม่ได้เยอะขนาดนี้ไงแต่วันนี้วันทำงานของคนเวียดนามคนค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันเนี้ยมันจะตรงกับวันหยุดเขาหรือเปล่าแต่โดยส่วนตัวแล้วคิดว่า คนใช้บริการเข้าถึงง่ายกว่าเพราะส่วนหนึ่งคือสวนสาธารณะของเวียดนามจะไม่มีรั้วเหมือนบ้านเราพอมีรั้วเนี่ยมันจำกัด ประตูเข้าอ่ะพอไม่มีรั้วเนี่ยเขาจะเข้าทางทิศไหนก็ได้อะมันเลยเป็นดูเป็นมิตรกับคนที่จะมาใช้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
แต่สังเกตว่าเขาค่อนข้างมีอิสระในการ เดินทางอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
อยากจะเข้าอยากจะออกทางไหนก็ได้ ก็เหมือนกับตอนข้ามถนนเหมือนกันน่ะ
ใช่ อืม
ไม่มีทางมาลายมีอะไรก็วิ่งกันตัดหน้ารถกันสนุกสนานเลย
ใช่เขาให้ความเป็นอิสระของการใช้พื้นที่ของชุมชนเต็มที่เลย ซึ่งส่วนเนี้ยในกรุงเทพอย่างเงี้ยอย่างเขาจะต้องสมมุติว่าถ้าจะเข้าสวนเนี่ยเขาต้องเข้าประตูหน้าประตูหลังแค่นั้นไงซึ่งกว่าจะเจอประตูนึงเนี่ยซึ่งเดินไกลมากซึ่งคนเขาก็ไม่อยากจะเข้าแล้วก็มีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เราได้เดินเข้าไปในตอกซอกซอยบริเวณนั้นด้วยนะครับ เราก็จะเห็นว่าในซอยอะไรก็มีร้านอัดแน่นซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลย มีรถมอไซค์วิ่งมีอะไรเงี้ย
มีร้านนวดมีร้านสปามีร้านสักมีร้านโชห่วยซึ่งดูมีความหลากหลายมากในพื้นที่ที่ต่อที่เราเข้าไปซึ่งก็อยู่ในใจกลางเมืองเนี่ยแหละมันก็เลยดูมีความหลากหลายก็
เราเห็นบางทีมันเป็นทาวน์ห้องเล็กๆนะครับห้องเดียวนะแต่เขาก็ยังมาติดป้ายแบบ
ใช่ใช่
ให้แบบเหมือนเป็น
เป็นโรงแรมพัก
โรงแรมเป็นอะไรไม่รู้อยู่กันยังไงไม่รู้
ก็คงจะเป็นพื้นที่ราคาถูกอะไรเงี้ยเช่าพื้นที่ราคาถูกให้นอนอะไรเงี้ย ซึ่งมีเยอะมาก
อีกอันหนึ่งที่เรา สังเกตก็คือถ้าเราอยู่ในเวียดนามเนี่ยก็คือเวลาเดินข้ามถนนเดินไปเดินมาเนี่ย เราต้องมี skill ในการตัดหน้ารถนะครับต้องไวอ่ะแบบมัวลีลาว่าแบบว่ากูจะถึงเดินไปได้ยังวะหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ต้องได้ไปสักทีอ่ะ
ต้องมีคาถาท่องไว้ในใจก็คืออย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด <laughs> เวลาข้ามถนน
แล้วเรารถมันจะวิ่งหลบเราเองเนี่ย
ใช่เพราะว่าถ้าเราเดินไปเรื่อยๆใช่ป่ะรถเขาจะกะจังหวะถูกไงแต่ถ้าเราลังเลเงี้ยจะข้ามหรือไม่ข้ามเงี้ยรถมันจะกะจังหวะไม่ได้แล้วมันก็จะชนเรา
อ่า